เธอง่วงหรือท่านพระมหาโมคคัลลานะกราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้าดูก่อนโมคคัลลานะเธออย่าได้มนสิการถึงสัญญานั้นอย่าได้ทำสัญญานั้นให้มากหนึ่งเมื่อเธอมีสัญญาอยู่อย่างไรความง่วงนั้นย่อมครอบงำเธอได้เธออย่าได้มนสิการถึงสัญญานั้นอย่าได้ทำสัญญานั้นให้มากเป็นไปได้ที่เมื่อเธออยู่อย่างนั้นจะละความง่วงนั้นได้สองเมื่อเธออยู่อย่างนั้นยังละความง่วงนั้นไม่ได้เธอพึงตรึกตรองพิจารณาธรรมะตามที่ได้สดับมาได้เล่าเรียนมาเป็นไปได้ที่เมื่อเธออยู่อย่างนั้นจะละความง่วงนั้นได้สามถ้าเมื่อเธออยู่อย่างนั้นยังละความง่วงนั้นไม่ได้เธอพึงสาธยายธรรมะตามที่ได้สดับมาได้เล่าเรียนมาโดยพิสดารเป็นไปได้ที่เมื่อเธออยู่อย่างนั้นจะละความง่วงนั้นได้ข้อที่สี่ถ้าเมื่อเธออยู่อย่างนั้นยังละความง่วงนั้นไม่ได้เธอพึงยอนช่องหูทั้งสองข้างใช้มือบีบนวดตัวเป็นไปได้ที่เมื่อเธออยู่อย่างนั้นจะละความง่วงนั้นได้ขึ้นยืนใช้น้ำลูบตาเหลียวดูที่ทั้งหลายแงนดูดาวนักษัตรเป็นไปได้ที่เมื่อเธออยู่อย่างนั้นจะละความง่วงนั้นได้ข้อหกเธอพึงมนสิการถึงอาโลกสัญญาตั้งสัญญาว่าเป็นกลางวันไว้คือกลางวันอย่างไรกลางคืนอย่างนั้นกลางคืนอย่างไรกลางวันอย่างนั้นมีใจเปิดเผยไม่มีอะไรห่อหุ้มทำจิตให้โปร่งใสเป็นไปได้ที่เมื่อเธออยู่อย่างนั้นจะละความง่วงนั้นได้เจ็ดเธอพึงอธิษฐานจงกรมกำหนดหมายเดินกลับไปมาสำรวมอินทรีย์ภายในมีใจไม่คิดไปภายนอกเป็นไปได้ที่เมื่อเธออยู่อย่างนั้นจะละความง่วงนั้นได้ถ้าเมื่อเธออยู่อย่างนั้นเธอยังละความง่วงนั้นไม่ได้ก็พึงสำเร็จสีหไสยาการนอนดุจราชสีห์โดยตะแคงข้างขวาซ้อนเท้าเหลื่อมเท้ามีสติสัมปชัญญะกำหนดหมายว่าจะลุกขึ้นไว้ในใจพอตื่นก็รีบลุกขึ้นด้วยตั้งใจว่าเราจะไม่ประกอบความสุขในการนอนจะไม่ประกอบความสุขในการเอกเขนกไม่ประกอบความสุขในการหลับโมคคัลลานะเธอพึงสำเนียกอย่างนี้แล